เจรุน เจรัน เปิดตัวอัลบั้ม THE สิบ เดอะเทน เจรุน เจรัน เมธาวินทรงวิริยศักดิ์ ศิลปินชาวไทย ผู้สร้างผลงานเพลงมาแล้วหลากหลายแนว โดยตั้งอยู่บนรากฐานของฮิปฮอปมีผลงานร่วมกับศิลปินชื่อดังมาแล้วมากมาย เช่น เรื่องรักระหว่างเรา เวอร์ชั่น สองพันสิบสี่ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ถูกนำกลับรีมิกซ์ใหม่จนกลับมาฮิตติดเทรนด์บนแพลตฟอร์ม TikTok และได้รับการแชร์อย่างกว้างขวางทั้งสองเวอร์ชั่นล่าสุดเจรุน เจรัน จัดงานเปิดตัว เจรุน Presents The สิบ อัลบั้ม Listening Party ชวนร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกที่ได้ฟังอัลบั้มใหม่ The สิบ by เจรุนภายใต้แนวคิด ใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ มีพี่น้องศิลปินอย่างซีดีกันที โจ๊กอัคริน มิกซ์ วี เค แอล และอีกมากมายมาร่วมย้อนเวลาไปกับ ยี่สิบห้า แทร็ก เรียกความทรงจำเก่าๆในบรรยากาศ Exclusive Listening Party รูปแบบ Art Gallery จะฟังเพลงสดๆ หรือฟังด้วยเครื่อง Walkman ก็ได้ นอกจากนี้แผ่นวิน ไว แอล Double อี พี ของอัลบั้ม The สิบ เดอะเทน ยังเปิดพรีออเดอร์ภายในงานอีกด้วย เจรุน เจรัน เผยว่า เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วผมได้ทำเพลง เรื่องรักระหว่างเรา เวลาผ่านไป สิบ ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เพลงนี้เกิดเป็นกระแสมีคนฟังใน TikTok แล้วมีการแชร์จนเป็นไวรัลขึ้นเทรนด์ YouTube อันดับหนึ่งติดต่อกันผมเลยได้ไอเดียว่าบางเพลงต้องรอเวลา ผมเลยกลับไปดูเพลงที่เคยปล่อยไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกลับมาทำเป็นอัลบั้มใหม่ ใครว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้คุณจะเลือกแก้ไขมัน หรือคุณก็จะทำมันเหมือนเดิม เราไม่ควรไปแตะต้องมันแต่ผมแตะผมนำเพลงเก่ามาปรุงแต่งให้เป็นผลลัพธ์ใหม่ที่ผมพอใจในปัจจุบันและส่งต่อไปยังผู้ฟังในอนาคต The สิบแตกต่างที่ผมไม่ได้กำลังบันทึกเสียงแต่ผมกำลังบันทึกอารมณ์และความรู้สึกทั้งหมดของช่วงเวลาในอดีตกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาลงไปในแผ่นเสียงปัจจุบันสนุกตรงที่ผมต้องการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองและผู้ฟังที่สุด ในการบันทึกเสียงแต่ละเพลงผมจึงคิดค้นวิธีที่แตกต่างกันไป ระหว่างทางเหมือนผมย้อนเวลาได้และกำลังกลับไปอดีตเพื่อตามล่าความรู้สึกทั้งหมดของวันเก่าๆกลับเข้ามาบรรจุในเพลงใหม่ ในความเป็นจริงผมไม่อาจย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตได้ ผมเสียใจกับอดีตที่ผิดพลาดและยินดีกับอดีตที่สวยงาม แต่ผมอยู่เพื่ออนาคตการทำอัลบั้มนี้ทำให้ผมได้ทำความรู้จักกับตัวเองอีกครั้งว่าเราคือใคร และมันจะคอยเตือน ผมทุกครั้งที่เปิดฟังว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหมือนผมได้สานต่อความฝันที่ค้างคาให้เสร็จสมบูรณ์อัลบั้มนี้มีเพลงใหม่ด้วยครับจะรวมอยู่ในเป็นแผ่นวิน ไว แอล สองแผ่น ทั้งหมดเป็น ยี่สิบห้า แทร็กร้อยเรียงเรื่องราวของอดีตและปัจจุบัน เหมือน mix ผสมผสานเทคโนโลยีตามคอนเซปต์ มีศิลปินที่มาร่วม featuring เจสันเคลียร์ ปีระ โจ๊ก อัครินและลาซิล็อกซี่ เค หก วาย ที่เคยร่วมงานกันในเพลง กอดกัน อัลบั้มนี้นะครับ ปล่อยในทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถติดตามอัปเดตสินค้าต่างๆได้ที่แอดเจรันแบครับ